เพราะมันดึงดึงมันมันมันเหมือน
มันกึดๆอ่ะ
เหมือนหัวหมูอะ
เฮ้ย
จิ้มจิ้มมันเหมือนหัวหมูอ่ะเอาจริงๆเนี่ยเนี่ยมันเหมือนหัวหมู
โอ้มันเด้งๆเว้ยอย่างเงี้ยอันนี้คือที่เหลือมันเนี่ย
เออ คางมันนะ
ว้ายไม่เคยกินเหมือนกันเนาะเอาเฮ้ยหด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 
ไม่เคยกินอ่ะ
สวัสดีครับผมอยู่กับเจต ชาแนล ครับ วันนี้ผมมีเมนูพิเศษครับ นั่นก็คือคางจระเข้ครับ เพิ่งเห็นก็วันนี้นะครับ แต่ยังไม่เคยกินครับ ตอนนี้พี่เขากำลังทำการ ลวกอยู่ครับ ส่วนคาง
หมู
ส่วนคางจระเข้ครับ
คางมันก็จะเป็น
จะลองเอามา
เหมือนข้างใน
ลองลวกก่อนแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อนะพี่เอก
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยครับ ตอนนี้
<laughs> ก็อาจจะ ลองลวกจิ้มสักชิ้นสองชิ้นว่า
เหมือน
แต่อันนั้นเหมือนคล้ายๆมันมัน
ลักษณะเนื้อมันจะแบบ
เหมือนมันเด้งๆดีนะพี่เนาะ
เนื้อมันเยอะ
อืมเหมือนมันมีมันแทรกๆน่าจะเป็น ลักษณะคล้ายๆหัวหมูอ่ะ มันเด้งๆลองลวกจิ้มดูก่อน
ลองติดตามมาดูนะครับ
อืม
ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ว่าจะทำเป็นย่าง
โอ้ย่างด้วยนะ
ห้องครัวกระทัดรัด
มืดไปปะ
ฝั่งนู้นนะมืดต้องฝั่งนี้กัน
ส่วนนี้ก็จะไม่หมัก ก็จะที่หมักตรงนี้เอาไปไหนชิ้นนึงวะ เอาหายไปชิ้นนึงวะ ใครลักกินไปวะ เอาอยู่นี่ ปะโท หยุดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ นี่ไง <laughs> หมักก่อนเลย ฮะ
หมักอะไรบ้างพี่อันนี้เป็นซอสหมักใช่ไหม
ซอสหมักสำเร็จ
ย่างสามอัน
เนื้อมันหน้าขาวๆอ่ะ
มันเด้งๆเหรอ
เออเด้งๆหน้าขาวๆ
ใกล้ๆมาดู
เออมีแล้วให้เห็นหัวคนบ้างดิเห็นแต่เนื้อสัตว์
นี่ ซอสที่เราใช้เคียวฟู้ด
เสือฟูด
ยี่สิบนาทีนุ่มเป๊ะพอดีพอดี ทุกครั้งที่ใช้ก็ใช้ซอสตัวนี้แหละ
เนื้อมันขาวดีนะพี่นะ
อืมแล้วก็นวดนวด
รสให้มันนุ่ม
นวดให้มันเข้าเนื้อ
ซอสหมักนุ่มให้มันเข้าไปเลยเนื้อ
ก่อนนวดก่อนหมักมันก็ใช้ส้อมจิ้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 มก่อน
อ๋ อะไรพี่ เนื้อมัน
เนื้อมันเด้งดีอะไม่เหนียวอะแค่เอาส้อมออกแรงไม่เยอะ มันก็เข้าเนื้อแล้วเนี่ย ลวกจิ้มก็น่าจะอร่อยนะ เนี่ยดูนะจิ้มปุ๊บเนี่ยติด
ครับ เออ
เนี่ยเข้าไปเลยเนี่ยไม่เหนียวอะ เหมือนหัวหมูเลยลักษณะคล้ายๆหัวหมูเนี่ย
น่าจะคล้ายๆกันเนาะ
อืม ไม่ต้องต้มนานเลยเนี่ย นี่ก็ได้แล้ว
พาชมบรรยากาศริมสระน้ำก่อนนะครับตอนนี้
สี่โมงสี่สิบ ห้าโมงเริ่มย่าง
นี่ครับบริเวณ ริมสระ
เดี๋ยวเราก็จะมา
เดี๋ยวเรามา จะมาย่างกันตรงนี้นะครับ เอาบรรยากาศด้วยครับ
ตรงนี้เตาย่าง นี่ขนมจีบ
นี่ เตาย่างพร้อมครับแต่ยังไม่ได้ก่อไฟครับ
<laughs> อีกยี่สิบยี่สิบนาที
รอให้ไอ้ซอสหมักมันเข้าไปใน เนื้อก่อนนะครับ นี่ครับ
กำลังขึ้นเลย
บรรยากาศ ดีครับ นะครับตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วครับแต่เหลือแต่ไฟที่ยังไม่ได้ก่อเดี๋ยวผมจะทำการก่อไฟครับ ผ่านเลย อ่านที่มันเสริมว่ะ ขออภัยในคุณภาพเสียงเลยครับตอนนี้ผมยัง ไม่มีไมค์นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บ ตังค์ซื้ออยู่ครับ วางไว้เป็นกองก่อน
ยิงเก็บยิงจากนู้นมาดีกว่า
เอออันนี้เดี๋ยวเราจะลอง ลองชิม ที่ว่าพี่ต้มแล้วเนาะ
อืมต้มแล้ว
เดี๋ยวลองชิมดู
ต้มเฉยๆ
ต้มไม่เฉยนะครับ
ไม่ได้ต้มเกลืออะไรเลยนะ
ครับ เดี๋ยวลองชิมครับ อืมมันแบบว่า นุ่มๆเด้งๆเหมือนคล้ายกับหัวหมูครับ
เนื้อติดมัน
ไม่คาวครับ
ไม่ได้หมักเกลือไม่ได้หมัก
ไม่ได้หมักเกลือไม่ได้หมักอะไรเลยเนาะเนาะ
อะไรทั้งนั้นเลย อืมเนื้อล้วน น้ำต้มน้ำล้วน
โอเคครับ
ๆเด้งเด้ง
เด้งครับนุ่ม
ไม่ต้องหมักนุ่มเลย ลวกจิ้มก็ได้เนี่ยสบายเลย ดีนะที่ทำน้ำจิ้มมา ใช้ได้ ได้สองเมนู
ของเมนูเนาะ
อืมย่างกับลวกจิ้ม รับรองอร่อยชัวร์ อร่อยไม่ต้องลุ้น ถ้าลุงเอ็กซ์ทำแล้วนะนี่
นี่ การันตีโดยลุงเอ็กซ์ครับ
<laughs> ลุงเอ็กซ์โสรัสไม่ใช่องค์ดำโสรสนะนี่
เชฟเอ็กซ์นี่ก็เป็นบุคคลที่หาตัวจับยากคนหนึ่งนะครับทำกับข้าวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับฝีมือแบบโอ้โหอร่อยเลยครับ
รสชาติไม่ซ้ำ
รสชาติไม่ซ้ำครับ
จำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคครับ เอาละครับตอนนี้เราก็รอให้ถ่านมันคุดีๆก่อนนะครับตอนนี้มันก็มันกำลังติดอยู่
รอ
ก็เราพร้อมละ
เครื่องหมักอีกสิบนาที
รอ เครื่องหมักอีกประมาณสิบนาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสีสันมันจะออก มาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นที่ว่าต้มมาแล้วครับเอามาย่างไฟหน่อยครับ
ให้มันมีกลิ่นควัน
ให้มันมีกลิ่นควันมีกลิ่นหอมหน่อยครับ ภาษาไทยพวนเรียกว่าอะไรพี่
นะ
จิ้นเหรอ
ไม่มีอ่ะ ไม่รู้ไม่ไม่มีอ่ะภาษาไทยพวนไม่มี
ตอนนี้ เรากำลังจะเอาเนื้อส่วนที่ว่าเราหมักเสร็จ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีครับลองเอามาย่างดูครับ แต่สีสวยนะพี่นะ
สวยสวยสวย ย่างไฟอ่อนๆ เอาส่วนที่ลวกมาอ่างไฟไว้นิดนึง
เพื่อให้มันมีกลิ่นนิดๆเนาะให้มันมีกลิ่น
อ่า
การย่าง
กดตรงนี้วะ อืมอ่างไฟนิดนึง
เนื้อมันเด้งมากเลย
น้ำจิ้มได้ยัง
ได้แล้ว
เอาหมลองชิมดิ ชิมแบบเปล่าๆลองชิม
มาตากล้องถ่ายให้หน่อย กินผ่านกล้องนี้ลองลองดิ
บอกไม่ถูกอ่ะ
อ่ะ
แต่ว่ามันจะไม่เลี่ยน ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนเหมือนหัวหมู
เนาะมีมันแต่ไม่เลี่ยนเนาะ
อืม ใช่มันมันจะแน่นกว่า
ลองชิมสักชิ้นอ่ะ
แล้วก็มีเนื้อแทรกแต่เนื้อมันจะ
อันนี้
มันจะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเราทำเสร็จมาจากบ้านแล้วนะครับ
แข็งกว่าหน่อย
ลองลองดูครับอ่ะ เป็นไง อธิบายนี้รสชาติเป็นไง
แต่เนื้อเด้ง เนื้อเด้ง มันแทรกแต่ว่ามันจะไม่ ไม่เหมือนหัวหมู
มันไม่มีน้ำออกมาปนในในรับในปากเนาะ
อืม
มันจะแบบ ละลายไปกับเนื้อไปเลยอ่ะ
มันจะแน่นอ่ะมันจะแน่นอ่ะ
อืม เนี่ยเหมือนเนื้อสเต็กเลยเนี่ย
ได้นะผมว่าเหมือนสเต็กเลยนะ เหมือนสเต็กดีๆนี่เองเนี่ย
อืม ดูดิเนื้อยืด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 เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ตายมั้งเนี่ย
สงสัยเคยังไม่ตายนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องเอาไปทุบไหมพี่เอาไม้มาเอาไม้มา
อย่างเงี้ยน่ากินดีนะทานได้ไหม
เอาเอาย่าง
ย่างเลยเนาะเนาะ
เหมือนเหมือนย่างมันจะ
มันมันละเอียดอะ
ตีแล้ว
ย่างชิ้นเลย ดูไม่ทัน
นี่ครับคุณผู้ชมสีเริ่มมาแล้วครับ แล้วก็มาถ่ายซูมหน่อยดิ นี่ครับสีเริ่มมาแล้วครับ
นี่เป็นแผ่นมันเลย นี่
มันเยอะมากครับ
ต้องไว้ไกลๆอะ รอบๆก่อน จบไปเสร็จมันนี้
หนังตรงนี้มันกินได้ไหมพี่หรือว่าเราต้องอ๋อกินได้ใช่ไหม
กินได้ กินได้เมื่อกี้ก็กินแล้ว
อ๋อ กินได้ครับท่านผู้ชมกินได้ครับ เชฟเอ็กซ์บอกแล้วว่ากินได้
มาก น่ากลัวมากพริกเข้มข้น สามพริกเลย
ลองชิมพี่
อืม ได้ เยี่ยม ไม่มีที่ติ น้ำจิ้มอร่อย นี่คนทำน้ำจิ้ม
คนทำน้ำจิ้มครับ หน้าสดมาเลยครับวันนี้ <laughs> คนทำน้ำจิ้มหน้าสดมาเลยครับ
ชุดสบายมากเลย
อยู่ของชุดนอน
ชุดนอน
ตื่นมาก็เตรียมตัวนอนเลยว่างั้น
ใช่แล้ว
ครับบรรยากาศรอบสระ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงกว่าครับห้าโมงนิดๆ ในสระนี่มีปลาเยอะไหมพี่
เยอะครับ
มีปลาอะไรบ้างครับพี่
ปลาท่องโก
ฮะ
ปลาซาดีน
อ๋อ
ไม่เร็ว
อ๋อไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วผมว่า น่าจะมีพวกปลานิลปลาสวายพี่
ปลานิลปลาสวายปลาตะเพียนปลายี่สก ปลากาดำ ปลาในโอ้เยอะแยะ
เยอะแยะ
ปลาดุกปลาช่อนปลาหมอปลากระดีปลากิม
ไหน
ปลากัดก็มี
จับจับมากินหมดยังพี่
ฟ้า
กินเกือบหมดแล้ว
<laughs> โอ้ดูครับดูสีดิครับ
ย่างไงไม่อ้อม มัน เด้งจนจะงอ
ต้องหาไม้เสียบไหมพี่
เนาะอันนี้เงี้ยเนาะ
เออ ไม้ลูกชิ้นมีมั้ย
มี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 ลองขอพี่ไก่อะ
เดี๋ยวเราจะลองเสียบไม้ย่างดูนะครับเพราะว่าเนื้อมันมันงอครับมันทำให้
มันงอ
ตอนเวลาย่างมันลำบากครับ
หืมเนื้อแบบเด้งมากอะ
เสียบสัก สองไม้เพื่อไม่ให้มันเด้ง ไม่ให้มันงอ
ตามไหม
พอได้อยู่
ไหวไหม
โอ้โหสามเลยเหรอ
อืม ได้ไหม
การมันพลิกโอ้โอเคอยู่นะ
เอ อเข้าท่า
แต่อันนี้มันจะไหม้นะ
อ่ะลอง
ต้องเอาไม้มาเออเอาไม้ออกออกจากตัวนั่นอ่ะ
เอาไว้เอาไว้ริมริมหน่อย
ไม่ไหวครับตอนนี้เราต้องทำการเสียบไม้ย่างดีกว่าเพราะว่าตอนเวลา
จะได้มันไม่งอเนอะ
ย่างมัน มันมันงอครับ มันทำให้ย่างไม่ทั่วถึงครับ
อืม
เลยต้องเสียบไม้ นี่ครับ ไอติมคางจระเข้ครับไม่ใช่ คางจระเข้ครับไม่ใช่ไอติม นี่ครับท่านผู้ชมสีเริ่มมาแล้วครับนี่เป็นไงครับ นี่ เหมือนไอติมยังไงยังไงแล้วผมว่า
โอ้ดูความที่มันเด้ง มันงอ มันงอจนมันฉีกฉีกไอ้นี่ออกเหรอ
เหมือนปลาหมึกย่างว่ะ
มันงอเด้งเลยมั้ง จะดับไหมเนี่ย อิ่มหรือยังอะลูก
โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับ กลิ่นหอมครับ
ฮอสไหม
เอ่อคางจระเข้ของเราก็ได้ย่างสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกัน อ่ะเดี๋ยวพี่เอ็กซ์ลองชิมก่อนไหมพี่
อืม ฮะ
ลองชิมก่อนเลยไหม
เอาอันไหนก่อนเอาที่หมักดีกว่าเนาะ
เอาไหนก่อนเอาที่มาก่อนพี่
ถอดไม้ก่อน กับถอดตะขงไปกัน
ไม้ดาม
อืม
ฉ่ำมาก
ผมมันฉ่ำมากเลยครับ มันเยิ้มเลยครับ
มันค่อนข้างเยอะหน่อย
เนาะมันมันมันเยอะมาก
อืม ลองก่อนนะ
นี่ลองก่อนเลยครับ
มันอันนี้เป็นหนัง
หนัง
หนังหนังใต้คาง
หนังใต้คางนะ
กวนน้ำจิ้ม อืมนุ่ม ต้องมีตัวคาง มากินแบบนี้แหละ
อืม
มันถึงจะมีอะไรให้เคี้ยว
ครับ ครับ แต่ผม
ไม่งั้นมันเคี้ยวมันไปอย่างเดียวมันจะ เด้งเด้งไปหน่อย
นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองบ้างนะครับ
หอมซอสหมักแล้วก็หอมควัน
ครั้งแรกครับ ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วผมกินไปชิ้นหนึ่งแล้วเมื่อกี้ เคี้ยวง่าย เหมือนบริเวณท่อนหางเลยพี่
อืม
ที่ว่ามันจะ ออกมันๆหน่อย ท่อนส่วนหางมาที่ว่า
บ้องตัน
ว่า เคี้ยวง่ายครับ ไม่เหนียวเลยครับไม่เหนียวเลย
เอาไปทำอีกอย่างก็ได้นะเอาไปทำยำก็ได้ เนี่ยถ้าเอาไปทำยำนะอร่อย แต่วันนี้เอาลองเอาปิ้งก่อน
ตากล้องลองไหมตากล้องลองไหม อ่ะให้ตากล้องลองอ่ะ
อืม กล้องต้องชิ้นใหญ่ๆหน่อย อ่ะตะกล้องจิ้มเลย
อืมชิ้นชิ้นเบลเลอร์เลย
อ่ะ
อืม
อืม อืม
จะได้เลยเนาะ
ดีกว่าต้ม
ดีกว่าต้ม
ดีดีกว่าใช่ไหม
ได้ดีกว่าต้มแล้วก็ มันนุ่ม
มันหอมซอสหมักแล้วก็
แล้วหอม
มันหอม
ควันนะ
ด้วย
ซอสหมัก
หอมหอมควันหอมถ่าน
ครับ
หอมซอสหมัก
เวลากินนะมันต้องมีติดหนังไปด้วยเนาะเมื่อกี้เนาะมันจะได้มีอะไรเคี้ยวอ่ะ
อืม
อืมเข้าท่า ผ่านผ่าน
ผ่านเลย
ผ่าน
เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะลองกินคู่กับน้ำชาดูนะครับ
แต่เอาไปประยุกต์ทำยำได้
อันนี้ เป็นน้ำชาครับน้ำน้ำชา
เซนเซอร์ไหม น้ำชา
น้ำชา
ชาครับ ลองชิ้นหนึ่งครับ
มันเด้งมากเลย
เด้ง ยกก่อนยกก่อนนะครับล้างคอครับล้างคอ อืม แซ่บ
พี่เอ็กคำหนึ่งพี่เอ็ก คำ
น้ำชาพี่น้ำชาไหม
น้ำชาเหรอเดี๋ยวน้ำชาไว้ล้างล้างทีหลังก็ได้
โอเค
อืม
คำเยอะ
คำยืดๆอ่ะมันหลุดมาเป็นสองชิ้นอ่ะเบิ้ลซะเลย
ๆเปิ้ลเลย
อืม
คำเยอะๆครับเป็นภาษาไทยพวนครับ เยอะๆไปว่าใหญ่ๆครับ
อืม
อืม
อืม ฟิน
ฟินละมุนมาก
ทาน
ฟินเขาบอกอืมอืม
อืม
เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมกับพี่เอ็กซ์คงจะต้องลาไปด้วย คางจระเข้ย่างนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ